จะไปวุ่นวายอะไรกับไอ้ robot นั่นน่ะต้มยำหืม พอได้แล้ว
Oma,
เดี๋ยวเครื่องพัง
Cargando.
กินอะไรคะหนู
คุกกี้
คุกกี้คุกกี้รสอะไรคะ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตอีกแล้ว กินไปกี่อันแล้วเนี่ย
สองอัน
สองอันอิ่มไหม
ยัง
จะกินอีกเหรอ
อยากกินอีก
กี่อันดี
เอ่อสองอัน
อีกสองอัน เยอะไปเปล่า
ไม่เยอะ
เดี๋ยวอ้วนนะ อ้วน อ้วน เข้าใจเปล่าอ้วนอะ
อันหนึ่ง
อันหนึ่งโอเค เราก็จะมาเก็บพริกอิตาลีนะพริกหยวกค่ะเพื่อที่จะเอาไปทำอาหารให้คุณสามีนะคะวันนี้แดดแบบว่าโอ้โหอล่างฉางมากเลยทุกคนยี่สิบเจ็ดองศานะ ร้อนค่ะ อันนี้เป็นต้นของปีที่แล้วนะมันก็เลยออกเร็วนิดนึงค่ะกำลังอ่อนเลยอะเอาไปผัดใส่หัวหอมนะใส่หมูให้คุณสามีเขากินอ๋อได้ที่พอดีเลย เขาชอบเลยค่ะเดี๋ยวเราจะเอาไปหลายๆลูกแล้วดูดกมากเลยอะ โอ้ยมันใช่ซะที่ไหนแล้วเนี่ยมีอยู่แค่นี้เองอะ ต้นนิดเดียวนะแต่แบบว่าเยอะอะพริกอันเนี้ยปลูกที่เนี่ยยังไงก็เยอะมากจริงๆค่ะ พริกหวานยักษ์เนี่ยค่ะกำลังออกลูกเลยนะ นี่ด้วย นูน <laughs> มาเอาหัวหอมด้วยนะคะดูสิแบบว่าใหญ่มากเลยนะทุกคนหัวเบ้อเริ่มเลยอะ ปีนี้ถือว่าปลูกได้มีแต่หัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนี่เราจะให้ดู โอ้ยดูสิ โอ้โห มันใหญ่จริง โอ้ยอันนี้หลุดแล้วอ่ะนี่ เดี๋ยวเอานี่ไปทำใส่ด้วยนะคะ ว่าจะเอา อันนี้ไปด้วยแต่ว่า มันใหญ่จริงๆเลยเนี่ย เอาไปผัดใส่ด้วยนะ ให้หอมๆ สักหน่อยนะคะนี่ เดี๋ยวมาดูมันฝรั่งหน่อยสิคะ เป็นยังไงบ้าง โอ้ย อันนี้มันจะเป็นสีชมพูนะ หัวมันก็แบบเนาะ สิ้นเดือนนี้นะคะ ก็น่าจะเก็บมันฝรั่งได้นะ ใบบัวบกรถมันเพิ่งฟื้นนะคะ ได้ประมาณนี้เองนะ เดี๋ยวรอให้มันเต็มตรงนี้เลย เดี๋ยวก็จะเอาเนี่ยค่ะ นี่คือต้นขมิ้นที่รถปลูกไว้นะ รากออกมาเต็มเลย นี่ด้วยค่ะ ขมิ้นนะ เดี๋ยวเอาลงปลูกตรงนี้นะคะ ผักแพรวยังไม่ได้ตัดเลย กระถินต้นเนี้ยของรถอะดูมันออกฝักมาแล้วนะเนี่ย ตอนแรกเราเห็นดอกมันเต็มแล้วก็คิดว่าเออจะน่าจะตัดแล้วนะ มันแตกฝักมาเพียบเลยเนี่ยกำลังอ่อนเลยอะเดี๋ยวรอให้มันแก่ค่อยเก็บกิน อันนี้จะเป็นเนื้อเกาลัดกวนที่รถกวนตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ แบบแห้งมากๆเลยค่ะ แล้วเอาใส่แบบว่าไส้ซาลาเปานะ อร่อยมากทุกคนแบบเนื้อเกาลัดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปฝากคุณปู่คุณย่าด้วยนะคะ นี่ ให้ทานเอาไว้ทานนะคะ ส่วนมื้อกลางวันของรถเนี่ยจะได้เนี่ยค่ะธัญพืชนะ เดี๋ยวเราจะเอามาหุงนะคะ เป็นแบบห้าหกชนิดอะแล้วก็ใส่ถั่วนี้ไปด้วย เป็นเนื้อหมูนะ ออกมาจากตู้แช่แข็งค่ะ วันนี้ก็ที่เก็บมานะคะกำลังแบบห่อน่ากินมาก เดี๋ยวทำกับข้าวให้คุณสามี เดินไปรับลูซี่ก่อนนะ เขามีกิจกรรมอยู่กับเพื่อนนะคะ ตอนนี้ปิดเทอมนะ แต่ว่าทางโรงเรียนของลูซี่เนี่ยเขาก็จะให้ทำกิจกรรมประมาณเดือนกว่าๆค่ะ ก็ จะมีอยู่ที่บาร์นะคะทำกิจกรรมทุกปีแบบนี้นะ เดี๋ยวเราไปรับกัน
วิ่ง
มาแวะเล่นตรงนี้อีกแล้ว
วิ่งเสร็จอะ
ทำไมล่ะคะ อ๋อ เอาลูกซิลูเอล่ามาใส่ทำไมเนี่ย ใครกัน
จะกินไอศกรีม
อันเดียวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูสิ
ทำไมคะลูซี่ทำไม
เดี๋ยว ดูสิทำให้ คนตรงนี้
โอ้ยไม่ได้ลูกให้หนูคนเดียว
ไม่เอา
ไม่เอา มันเคี้ยว
ดูสิชอบ
ไป เดินไปเลยอุ้ยวันนี้ใส่ชุดติสด้วยสติช สวยจังเลย ดูทำดูทำค่ะส่องหาไอ้สตรอเบอรี่ลูกเล็กนะคะ มันจะอยู่เนี่ยตามเนินแบบนี้นะอยู่ข้างบนอ่ะยิ่งข้างบนอะมองไม่ค่อยเห็นลูกมันเล็ก ได้สองลูกเองอะวันนี้ เขามาตัดหญ้าตรงนี้ออกหมดเลยนะ โอ้โล่งสบายเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็มาดูนะมันจะมีเห็ดขึ้นหรือเปล่านะคะกำลังจะเดินไปที่สวนมันฝรั่งนะ จะไปช่วยคุณสามีเนี่ยถอนหญ้าสักนิดนึงนะคะ หลังจากที่กินข้าวเสร็จนะทุกคนตอนแรกรถว่าจะไม่เปิดดู Netflix นะ <laughs> ดูไปสองเรื่องเลย เพิ่งแล้วก็หลับไปด้วยนะเนี่ยลูซี่ก็ไปอยู่กับบ้านคุณปู่คุณย่านะรถก็เลยเออไปช่วยสามีสักหน่อยวะเราก็อยู่สถานที่ของเรานะคะโอ้ยลมลื่นดีจังเลยค่ะบรรยากาศดีดี และนู่นดอกทานตะวันไม่ปลูกนะคะปีนี้ แต่มันขึ้นเองอยู่สองต้น คุณสามีเขาก็ถอนหญ้าโอ้ยดูหญ้า เยอะมาก นู่นเห็นที่ตรงด้านบนนู่นไหมคะมาไถที่หมดแล้วนะ เตรียมแบบให้คนมาดูค่ะ กลับบ้านแล้วค่ะ สองทุ่มครึ่งแล้วนะ โอ้คุณสามีก็ไปอยู่ตรงนู้น <laughs> ก็โอเค ถอนได้ไปเยอะมากแล้วค่ะ โอ้ยมันฝรั่งมันก็หลุดออกมาเพียบนะ แต่หัวมันยังเล็กๆอยู่นะ ปีนี้ไม่โอเคเลยนะคะ ก็อาบน้ำแล้วก็ใส่ชุดนอนอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะ ลูซี่ก็หลับไปแล้วนะคะ ปีนี้รถบอกตรงว่ามีความรู้สึกรถเหนื่อยแล้วก็ล้ามากเลยนะ ไม่รู้เป็นเพราะที่แบบเราอยู่เมืองไทยนานด้วยแล้วก็ทำงานด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วพอมาอยู่นี่นะ ไม่มีแรงจะทำสวนเลยบอกตามตรงมันเหนื่อยอะเนาะ ก็เลยคุยกับสามีบอกว่าปีหน้าไม่ต้องทำอะไรคนมากมายแล้วนะ เอาแค่แบบ คือผักไทยก็พออะไรประมาณนั้นอะสามีก็บอกเออฉันก็มีความรู้สึกว่าฉันเหนื่อยๆไงก็ไม่รู้นั่นแหละ ก็มาดูกัน <laughs> ปีหน้าก็เอาใหม่แล้วกันว่าจะทำยังไงเนาะว่าไม่ไม่ทำเยอะมากขนาดนี้แล้วอะเพราะว่าที่ทำทุกวันนี้นะทำขายด้วยนะคะ ไม่ใช่อะไรหรอกเราปลูกเพื่อขายนะ ขายด้วยกินด้วยอะไรเงี้ย มันรู้สึกแบบเหนื่อยๆท้อๆอายุเยอะกันทั้งคู่มั่งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> เลยมีความรู้สึกว่าไม่เอาละไม่เอาละปีหน้าฉันไม่ทำอะไรมากมายแล้วนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปนอนก่อนนะทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะคะ ไปละสวัสดีค่ะ